ดีครับ เป็นอีกหนึ่งคลิป ในวัดโฆสิตาราม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท จุดตรงนี้เป็นจุดของพระคาถาพระแม่ธรณี จุดธูปทั้งหมด สิบสอง ดอก อยู่ในภายในวัด การบูชาสักการะนั้น นอบน้อมถึงบุญพระแม่ธรณี ผู้มีเมตตา ช่วยปัดเป่าอุปสรรค ในช่วง ที่เหตุร้ายนั้น ขอท่านให้ราวปาฏิหาริย์ให้รอดพ้นจากภาวะวิกฤต เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราไม่อาจควรมองข้ามในการมาสักการะบูชาในวัด ซึ่งจะอยู่ ใกล้ๆกับโบสถ์และทางออกประตูทางออกก่อนกลับ เป็นอีกหนึ่งจุด และเนื้อหาให้ความสำคัญในวัดนี้ ผู้ใดที่ชมคลิปนี้ และอานิสงส์บุญกันด้วยนะครับ